นี่ครับ L คืนนั้นครับ รถที่เร่งไม่ได้นี่ ลูกปืนเม็ดล่าง หลุดขึ้นมา น่าจะ 2-3 เม็ด นะครับ แหวนตัวบนตายสนิท ล็อกเลยแหวนตัวบนล็อก นะครับ แหวนตัวบนล็อก แรงเร่งก็อยู่ที่แหวนตัวล่างตัวเดียว รอบก็เลยไม่มา แต่ก็ ยังได้อยู่นะ คืนนั้นก็ยังถือว่า มีความเร็วอยู่ ถ้าไม่รื้องานเข้าเลย นี่ครับ เครื่องยนต์ติดได้ปกติไม่มีเสียงอะไรเลย ขับกลับบ้านได้เฉย เสื้อไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ถักๆนิดๆ เซ็งเลย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เห็นความเร็วท้ายที่สวยงามดีพอได้ นี่ครับ